สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งสาระดีๆมาบอกมานำเสนอนะครับ เนื่องจากว่ามีพี่ๆเขาถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้ว เข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ ผมรถสตาร์ทไม่ติดเข็มวัดรอบก็ไม่ขึ้นนะครับ ผมเป็น d-max ปี05เครื่อง3,000นะครับผมทีนี้มันก็มาดูผมก็มาดูนะครับว่า ในกรณีนี้ผมจะไม่ดูวัดรอบที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ผมจะดูวัดรอบที่จากเครื่องสแกนนะครับของร้านรุ่นนี้ CRP 123i ก็ไปหามานะครับมันจะได้ตามผมได้นะครับผมนี่ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน18 แล้ว ปีที่แล้วเป็นเวอร์ชัน17 ปีนี้เป็นเวอร์ชัน18 นะครับผม มาดู นะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดถ้าเราอยากจะรู้วัดรอบเครื่องบางคนก็ดูที่หน้าจอเป็นหน้าจอเรือนไมล์หน้าจอเรือนไมล์เป็น แต่สำหรับผมดูไม่เป็น นะครับ ผมก็จะมาดู เครื่องนี้สามารถสแกนรถ isuzu ได้ถึงปี 2023 เลยนะครับผม ตอนนี้ราคาก็ไม่น่าจะแพงนะครับ ไม่น่าจะไม่แน่ใจกี่พัน 3-4 พันนี่แหละมั้งนะครับ ตอนนั้นผมซื้อยังราคาแพงอยู่นะ ทีนี้ถ้าเราเข้ามาดูนี่หน้านี้แล้วนะครับผมเราก็มาดูโค้ดก่อนนะครับโค้ดไม่มีนะครับผมโค้ดไม่มี ทีนี้เราก็มาดูที่ stream Data Stream นะครับ ทีนี้มาดูหน้าไหนนะครับผม มาผมจะพาไปดูเลยนะครับผม ก็มาดูหน้า3-6นะครับ3-6นี่นะครับ เนี่ย Engine Speed นะครับนี่ Engine Speed นะครับ มาดูตัวนี้นะ ในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดถ้าเราอยากดูวัดรอบนะครับผม ให้ใช้เครื่องสแกนดูดีกว่านะครับมันแม่นยำกว่านะครับ ทีนี้เราก็มาดูที่ Engine Speed นะครับ ก็คือ เราก็สตาร์ทดูนะครับผม ถ้า เราสตาร์ทเรา on สวิตช์กุญแจนะครับสตาร์ทรถแล้วนะครับผม Engine Speed ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับผมไม่ขึ้นแล้ว อะไรเสียนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ให้เรา หนึ่ง ลองเอากล่อง ECU มาใหม่นะครับผม ลองเอากล่อง ECU มาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนสายไฟใหม่ดู เปลี่ยนสายไฟห้องเครื่องดูใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล่อง ECU ใหม่ดูนะครับผม แล้วเราก็ทำการสตาร์ทใหม่ดูอีกทีนะครับผมทีนี้ในกรณีที่เราเปลี่ยนกล่อง ECU ใหม่เปลี่ยนสายไฟใหม่แล้วนะครับผม ปรากฏว่านะครับ Engine Speed มัน เรา on สวิตช์กุญแจแล้วเรามาสตาร์ทดูนะครับ Engine Speed ขึ้น นะครับ Engine Speed ขึ้นนะครับแต่ รถไม่ติดสตาร์ทไม่ติดเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็ต้องไปดูนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับ เราได้ถอด พวก สายน้ำมันอะไรออกต่างๆ อะไรหรือเปล่านะครับ เราไปเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เราต้องไปไล่ดูนะครับ ผมเราต้องไป ก็คือว่าสตาร์ทนะไล่เลยนะครับผมทีนี้ ในกรณีที่ Engine Speed ขึ้นแล้วรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ เราไปดูตรงไหนหนึ่งนะครับ แน่นอนนะครับ on สวิตช์กุญแจแล้วไปดู SCV นะครับ ฟังเสียง SCV นะครับ SCV มันติดหรือเปล่านะมันดังหรือเปล่านะครับผม มันดังหรือเปล่านะครับ ทีนี้ นะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านั้นนะครับกล่องไอ วัดรอบเครื่องไม่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนกล่อง ECU ใหม่ เปลี่ยนชุดสายไฟห้องเครื่องใหม่นะครับ แล้วก็ on สวิตช์กุญแจสตาร์ทดู ปรากฏว่ารอบเครื่องขึ้นแล้วนะครับผม แต่รถยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ ให้เราเช็คตรงไหนอีกได้บ้างนะ มาต่อเนื่องนะครับผมหนึ่งนะครับ on สวิตช์กุญแจแล้วมาฟังเสียง SCV นะครับ ถ้า SCV มีเสียงงึงเบาๆนะครับผม ก็แสดงว่า SCV ไม่เสียนะครับผม ทีนี้ เราจะเช็คตรงไหนอีก ทีนี้ก็ต้องมาดูที่ ปั๊มติ๊ก นะครับผมว่าไอ้ปั๊มติ๊กมันดันน้ำมันมาหาปั๊มความเร็วหรือเปล่านะครับ ก็ถอดสาย น้ำมันใหญ่นะก่อนเข้าปั๊มความเร็วนะครับ แล้วก็ on สวิตช์กุญแจแล้วก็ดูน้ำมัน ถ้าน้ำมันออกก็แสดงว่าปั๊มติ๊กไม่เสียนะครับผม ทีนี้เราต้องเช็คตรงไหนอีกบ้างนะครับผม ทีนี้ เราก็ต้องเช็คปลั๊กหัวฉีดนะครับผมปลั๊กหัวฉีดนะครับ ต้องมา 5 โวลต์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  on สวิตช์กุญแจแล้วก็เช็คมันจะมา 5 โวลต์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  ถ้า d-max ปี 0506 ถ้ามา 12 โวลต์ไม่ใช่นะ ถ้ามา 12 โวลต์จะไม่ใช่นะครับผม ถ้ามา 12 โวลต์กล่องช็อต นะครับ กล่องอาจจะช็อตนะ แต่ถ้ามา 5 โวลต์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 ก็ปกติ นะครับผม ถ้ามา 5 โวลต์ 5 โวลต์ 5 โวลต์แบบนี้แล้วแสดงว่ารถก็พร้อมที่จะสตาร์ทติดแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็ต้องมาดู Relay ECM main เหมือนกันนะครับผม เนี่ย ECM main นะครับผม Relay อะไรอีก Relay ปั๊มเชื้อเพลิงไม่ใช่เนาะนะครับ เพราะว่า คือเรา on สวิตช์กุญแจแล้วน้ำมันมันมาก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับพวกรีเลย์นี้ นะครับ ก็ ทำยังไงก็ได้นะครับผมในกรณีที่รถสตาร์ทติดทำยังไงได้นะครับ ให้ควันมันออกท้ายให้ได้นะครับผม ถ้าควันมันออกท้ายได้แสดงว่ารถก็พร้อมที่ติดแล้วนะครับผม แต่ในกรณีนี้คือรถสตาร์ทไม่ติดนะครับเราก็วัดนะครับ วัดหัวฉีดนะฮะปลั๊กหัวฉีดนะครับว่ามันมา 5 โวลต์ไหมนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะ ไอ้ขั้วหนึ่งนะครับ ก็จะมาจับที่ขั้วลบ ของแบตเตอรี่หรือแตะโครงก็ได้นะครับ แตะโครงรถก็ได้นะครับผมอีกขั้วหนึ่งก็มาจับตรงนี้นะด้านซ้ายนะเนี่ยฝั่งนี้นะนี่ ตรงที่ผมขีดสีไว้นะครับผมอันนี้คือต้องมา 5 โวลต์ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 5 โวลต์นะครับผม อันนี้คือปกตินะของ d-max ปี 0506 นะครับผมถ้ามาอย่างนี้แล้วแสดงว่ากล่องมันจ่ายมาปกตินะคือกล่องไม่ได้เสียนะครับ ก็กล่องจ่ายมาทีนี้ก็มันก็ไปอยู่ที่ในส่วนของพวกน้ำมันนะครับผมว่าแรงดันน้ำมันมัน อัด ขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับผม ถ้ามันอัดขึ้นมาได้แล้วก็ล่อนะครับผมก็ถอดเนี่ย ถอดท่อข้ามเครื่องออกนะครับแล้วก็ใช้ electronic contact cleaner นะครับผมมาแล้วก็มาฉีดพ่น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 ใส่นะครับใส่ในนี้นะ ฉีดพ่นพ่นพ่นใส่แล้วก็สตาร์ทดูนะครับถ้าสตาร์ทแล้วมีควันขึ้นมีควันขึ้นมีควันออกท่อแสดงว่าโอ้ยรถเปอร์เซ็นต์ติดมีสูงมากนะครับผมเปอร์เซ็นต์ติดมีสูงมากนะครับทีนี้ก็เหยียบคันเร่งช่วยนะครับผมเหยียบคันเร่งตอนสตาร์ทก็เหยียบคันเร่งไปเลยนะครับผม สตาร์ทแล้วก็เหยียบคันเร่งไปเลยนะครับผมเดี๋ยวรถก็ติดนะครับผมผมมีประมาณนี้นะครับผม คือวิธีไล่รถนะครับผมในกรณีที่รถสตาร์ทไม่ติดนะคืออยู่ๆมันสตาร์ทไม่ติดมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับหนึ่ง SCV นะครับผมหนึ่งพวก SCV อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คือผมไปหาซ่อมรถนะครับเดินสายซ่อมรถ ก็ใครให้ไปซ่อมก็ซ่อมนะครับผมซ่อมไม่ได้ก็ไม่ได้นะเพราะว่าผมก็คือผมมีงานหลักประจำอยู่แล้วนะครับคือยังไม่ได้เปิดอู่นะครับผมแต่ถ้าเปิดอู่เมื่อไหร่นะครับมันก็จะมีเวลาทำ มีเวลาไล่รถนะครับคือ รถสตาร์ทไม่ติดก็แก้ไขไม่ยากนะครับแต่อันนี้คือตอนนี้คือมันไม่ค่อยมีเวลาคือมันไม่มีเวลาทำนะครับ แต่ถ้า เคกแล้วแก้ได้ไหมนะครับอันนั้นมันก็จะง่ายนะครับผม อาการรถเคกสตาร์ทติดคือสตาร์ทติดง่ายแต่มันเคกกับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วก็รถสตาร์ทพวกติดยากติดย่องติดยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันจะแก้ไปคนละแบบนะครับ คือ รถสตาร์ทติด ง่ายแต่เคกอันนั้นก็จะแก้ในส่วนของพวก ดูพวกเซนเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมส่วนรถที่ อืดๆสตาร์ทติดยากโอ้โหอันนั้น ผมว่าน่าจะทำเครื่องใหม่นะครับ <laughs> ถ้าเปลี่ยนไดสตาร์ทนะพวกรถสตาร์ทอืดๆนะครับผมถ้ารถสตาร์ทอืดๆอืดๆยากๆติดยากๆนะครับผมก็ผมว่านะครับเปอร์เซ็นต์ที่ ชาร์ปละลายกับลูกเบียดมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับผม <laughs> มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับผม ผมบอกเลยนะครับผมทำเครื่องใหม่จบไปเลยนะครับ ไอ้พวกร้อนด้วยนะครับผมบางทีร้อนนะฮะทำหัวฉีดมาร้อนก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม สตาร์ทติดยากนะครับอันนั้นก็ เครื่องแล้วนะครับผมทำเครื่องดีกว่า ทำเครื่องใหม่ดีกว่านะครับ ก็หาร้านดีๆนะครับหาร้านดีๆหา ไม่ต้องไปดูโปรไฟล์นะผมหาร้านดีๆนะครับเครดิตดีๆก็ทำนะครับผม ทีนี้นะครับก็ถ้าเราเปลี่ยนไดสตาร์ทนะเปลี่ยนไดสตาร์ทเปลี่ยนแบตแล้ว รถก็ยังสตาร์ทอืดๆอยู่ติดยากๆก็แสดงว่า1นะครับลูกอาจจะเบียด2ชาร์ปอาจจะละลายได้นะครับผม <laughs> แต่ต้องดูนะครับถ้าชาร์ปละลายมันก็จะมีเสียงดังแต๊ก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 นะครับผม ถ้าลูกเบียดมันก็จะมีเสียงดังนะเวลา คือเจ้าของรถนะครับรู้ที่สุดนะครับผมว่า รถ มันเป็นยังไงนะครับตอนมันติด มันมีเสียงอะไรดังแต๊ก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 ไหมนะครับผมถ้าดังเสียงไปนี่แต๊ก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 แสดงว่า ถ้าสแกนดู Data Stream ของหัวฉีดแล้วคือ มันไม่ค่อยเพี้ยนนะครับก็แสดงว่าลูกเบียดแน่นอนนะครับผมลูกเบียดนะครับผม ถามว่าลูกเบียดรถสตาร์ทติดไหมติดนะครับแต่มันก็อาจจะอืดๆหน่อยนิดนึงนะครับผมทีนี้ต้องมาดู จุดอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นวาล์วนะครับ วาล์วคดหรือเปล่านะครับวาล์วยันหรือเปล่านะครับผมวาล์วห่างรถติดนะครับ ว่า ย้ำนะครับว่าวาล์วห่างนะครับวาล์วห่างรถติดนะครับแต่วาล์วยันนะครับวาล์วยันรถไม่ติดนะครับ วาล์วยันรถไม่ติดนะครับผม ไม่แน่ใจถูกหรือเปล่านะวาล์วยันรถไม่ติดวาล์วยันก็คือ มันปิดไม่สนิทนะครับ คือมันยันลงไปไอ้คือ มันยัน <laughs> อธิบายยังไงนะครับ นะครับก็ลองไปถามพี่ๆหาข้อมูลหลายๆหลายๆคนนะฮะหาข้อมูลหลายๆช่างดูนะครับว่า มัน ประมาณไหนเราต้องแก้ไขตรงไหนบ้างนะครับผม นะครับก็ในกรณีที่รถสตาร์ทมันบางทีมันสตาร์ทติดยากๆนะครับมันก็เกี่ยวกับพวกวาล์วด้วยนะครับผมวาล์วคดวาล์วงอวาล์วยันนะครับต้องไปดูนะครับผม ต้องไปดูนะครับ แต่ผมคิดว่านะครับเจ้าของรถดีที่สุดนะครับฟังคืออันดับแรกให้เน้นฟังเสียงเครื่องนะครับเสียงเครื่องตอนที่ว่ารถสตาร์ท คือปกตินะครับผมไม่ใช่ว่า คือ ถ้าบอกตรงคือถ้าเจ้าของรถนะครับบอกอาการรถตรงนะครับก็คือสมมุติว่ารถสตาร์ทติด ตอนก่อนที่มันจะสตาร์ทไม่ติดคือรถเสียงเครื่องมันนิ่มอันนี้เสียงเครื่องมันนิ่มคือมันไม่ได้มีอะไรเสียงดังแต๊ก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 อันนี้คือ มันจะไล่ง่ายนะผมจะถ้า เกิด เจ้าของรถบอกไม่ตรงอาการไม่ตรงนะครับโอ้ย ซ่อมมันก็จะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับคือเอาง่ายๆเลยนะครับฟิตเครื่องจบเลยนะ ฟิตเครื่องครับฟิตเครื่องใหม่จบเลยนะครับยังไงก็รถสตาร์ทติดนะติดง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ของผมก็เปลี่ยน ฝาสูบใหม่นะครับก็ ใสๆนะครับตอนนี้เก็บรั่วนะครับก็เก็บรั่วแล้ว ก็ได้ปกตินะครับผม ก็ทำแห้งมีน้ำมันไม่มีน้ำมันเครื่องอยู่ข้างๆนะครับก็ใช้พวกน้ำมันเบนซินน้ำมันอะไรนะครับผมมา เช็ดแห้งนะครับทั้งไอ้ยางฝาครอบวาล์วนะครับผมก็เช็ดแห้งนะครับไม่ให้มีน้ำมัน นะครับก็ใช้อะไรก็ได้นะครับเช็ดมันแห้งไม่มีน้ำมันไม่มีคราบน้ำมันติดเวลาเราทาประเก็นไปนะครับประเก็นมันก็จะติดกับเนื้อเหล็กนะครับพอประเก็นติดกับเนื้อเหล็กแล้วทีนี้มันก็ไม่มีรั่วนะครับไม่มีรั่ว ก็เหมือน ที่โรงงานเขาทำทำไมไม่มีรั่วนะครับก็คือมันไม่มีน้ำคราบน้ำมันเครื่องนะครับผม มันไม่มีคราบน้ำมันเครื่องคือเขาประกอบมาคือมันแห้งๆเลยนะครับผมคือเอามาก็ใส่ปุ๊บมันก็ไม่มีรั่วนะครับผม นะ นี่ก็ เดี๋ยวรอสายไฟนะครับรอสายไฟใหม่นะครับเจ๊ก็ สั่งสายไฟมาแล้วนะครับแต่เป็นปี07นะครับผม สั่งสายไฟมาแต่เป็นปี07นะครับก็ <laughs> บอกปี05 06เอาปี07มาให้ โอ้ปวดหัวเลยนะครับผมนี่แหละครับผมขายของถ้าขายไม่รู้ก็มันก็จะอย่างนี้นะครับผม ครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ พี่คนไหนชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องสอแจะดีเซลด้วยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ยิงสายน้ำนะครับเสียดายนะครับ ที่แรกผมว่าจะเอาฝาไปให้ร้านเขายิงสายน้ำให้นะครับให้มันแบบใสๆเลยนะครับผมเต ไม่ได้ให้ไปยิงนะครับก็คือรถมันจะเป็นต้องใช้งานก็คือต้อง ประกอบใส่ไปเลยนะครับผมอันนี้ก็ ล้างได้ประมาณนี้นะ นี่ล้างไม่มีเยิ้มนะครับผม ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับนี่ ครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม